ก็โอเคนะครับ ไอวิธีเก็บสายของตัวไกสแตนเลสแขนเกี่ยวนะครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับ ว่าเก็บสายยังไงของค่ายนี้นะครับ มาดูกันครับ จะเอาสายกับลูกดอกออกครับจากตัวปืนก่อนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เอาลูกดอกใส่จากตัวปืนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดังเสียงอย่างนี้ครับ ล็อกลูกดอกนะครับ แล้วก็สายจะเป็นอย่างนี้ครับ เอาเกี่ยวจาก ด้านนี้นะครับ จะมีที่ล็อกให้สองที่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดึงลงมาครับใต้ยางนะครับ จะมีแขนเกี่ยวนะครับ เกี่ยวดึงไปนะครับ ข้างหน้า แล้วก็เกี่ยวตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงมานะครับ มีการกระชากนะครับ มันจะไม่ถึงนะครับ ให้ดึงฝ่ายที่เป็นการกระชากนะครับ ให้มาเกี่ยว อย่างนี้ลูกดอกไม่ร่วงนะครับ ไม่หลุดนะครับ ก็ล็อก ได้ล็อกลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย คว่ำลงนะครับ พอลั่นไกก็ออกเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ หากสนใจนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตามหน้าปกเฟซใน YouTube นะครับ ขอบคุณครับ